ในสายตาผม ผมว่าเหรียญนั้นเก๊ครับ กับที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใครผมก็ดูตามสายตานะครับเหรียญนั้นเก๊โดยเฉพาะผมมีเครื่องวิทยาศาสตร์ นะครับ ผมสามารถดูได้ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะครับนี่ผมเอากระไหล่ทองมาขึ้นให้ท่านดู แล้วผมมีเครื่อง fluorescence scan สามารถรู้ว่าทองเก่าทองใหม่ ทำไมคนมีความรู้อย่างพวกนี้ไม่ไปเข้าเครื่องตรวจเช็ค เราจะรู้เลยว่าทองอยู่ในยุคไหนสิบนาทีก็จบแล้ว นะไปเถียงกันอยู่อย่างนั้นไร้สาระ ล้วนแล้วแต่ไม่มีความรู้ไม่มีหลัก ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือทั้งนั้นใช้แต่กล้อง สิบ เอ็กซ์ ไอ้พวก สิบ เอ็กซ์ นี่มัน แหมไม่รู้จะพูดยังไงผมใช้เครื่องมาห้าปีกว่าเกือบหกปีพวกมันยังเป็น สิบ เอ็กซ์ สมัยก่อนหัวเราะผมแล้วผลที่สุดต้องตาเรียนแบบผมหมดที่ผมเคยบอกบอกว่า ตอนผมซื้อใหม่ๆพวกมาหาว่าผมเอามาส่งเชื้อโรคเหรอว่านู่นนี่อย่างเครื่องนี้ผมบอกไม่เป็นไรอย่าตามผมนะถ้าตามผมผมเรียกลูกหมานะแล้วผมก็บอกว่าเวลานี้ผมเห็นข้างบนลูกหมานี่เยอะเลย ถามว่าพูดไปแล้วเคยอายไหมพวกที่เซียนกำมะลอเนี่ยนะตัวตัดนะครับเอาไว้หลอกคนกับพวกพวกนี้อย่าไปเชื่อนะครับ เป็นไปไม่ได้หรอก ผมยังโทรศัพท์ไปชม คุณพจน์ ท่าพระจันทร์ เขาพยายามวางตัวเป็นกลางก็ไม่ไม่ไม่เข้าข้างใครออกข้างใครคือแต่แต่ท่านก็มาพูดเผลอปากพูดออกมาคำว่า ทองคำอ่ะมันไม่สามารถดูตัวตัดได้หรอก แต่ตรงกันข้ามกับพวกโน้น ทั้งกลุ่มมันอยู่ที่เดียวกันมันจะไปพูดแล้วร่วมช่วยกัน หลอกชาวบ้านเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกว่าเป็นตัวนี้ ผมจะบอกคุณให้เลยนะ เนี่ยเขาขนาดตัดมาสามตัว ตัดพร้อมกัน ส่งมาให้ดูมันยังไม่ไม่เหมือนเลยแล้วคุณจะไปไงมีดหั่นหมูผมจะเปรยอยู่ตลอดว่ามีดหั่นหมูยังทู่เลยถ้าหั่นหมูบ่อยๆยังทู่เลยอย่าพูดถึงว่าเหล็กตัดเหล็กมันจะไม่สึกไม่หรอไม่อะไรพวกนี้มันอุปโลกทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงชมคุณพจน์ว่า คุณยังเป็นน้ำใสผมขอชมเชยนะครับว่าคุณยังเป็นน้ำใส คำว่าน้ำใสคือสะอาดไม่ร่วมโสโครกกับกลุ่มนี้นะครับแล้วผมจะพูดถึงในทีวีนะครับ สัมภาษณ์ชอช้าง สัมภาษณ์คุณชัยนฤทธิ์ นะครับ พูดไม่เต็มปากต้องรีบวางหูเพราะเขาก็ไม่รู้เรื่อง ประวัติศาสตร์ ถึงจะคนทำหนังสือก็จริงแต่ก็จริงมั่งเก๊มั่งบางบางอัน เป็นการใส่เอาเองนะครับเพราะฉะนั้นเขารีบวางหูลงไปแต่ที่น่าเกลียดที่สุดก็คือนายกสมาคม ผมดูตัวตาที่ตังตัวตาน่าจะเป็นของแท้ตัว พอเสร็จแล้วรีบวางหูปิดเครื่อง เพราะว่าจริงๆแล้ว ที่เขาออกมาพูดพูดด้วยความจำใจนะครับเพราะพวกนี้ก็คือเช่าที่เขาอยู่ ถ้าเขาไม่พูดอย่างนั้น แล้วคนจะเช่าที่เขาไหมล่ะ นั่นอันหนึ่งอันที่สอง ตัวนายกสมาคมเล่นเครื่องรางของขลัง พระเครื่องเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะนั้นเขาก็ต้องแห่ตามเขาไปพูดคำนั้นทำไมถึงต้องรีบวางหูล่ะถ้าเราปิดโทรศัพท์เพราะถ้าคุณถามเรื่องพระเขาตอบคุณไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง เพราะเขาไม่เป็นเขาเป็นเฉพาะเครื่องรางของขลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าที่ถามคุณหนุ่มถามบางทีถามไม่ถูกจุด นะไอคนที่สังคมที่รู้เรื่องนี้มีมากมายแต่คุณไม่ติดต่อคุณไปติดต่ออยู่ในที่เดียวกันหมด อยู่ในสมาคมเขาทั้งนั้น แล้วผมถามคุณหน่อยสิความเป็นกลางอยู่ตรงไหน ทุกคนก็ต้องเข้าข้างเขาเพราะต้องหากินด้วยกันแล้วเขาก็ใช้จุดนี้ทำจนทุกคนได้เงินได้ทองใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันเป็นอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนนั้นไม่จริงนี่คือของโรงงานต่างๆทุกโรงงานก็ยืนยันว่าไม่สามารถดูตัวตัดได้เพราะบางครั้งตัวตัดเนี่ยมันก็มีชำรุดมีอะไรแล้วปั๊มไปเดี๋ยวก็มีเพี้ยนไม่มีคำว่าตรงเป๊ะหรอกทุกอันเพราะฉะนั้นจะมาตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็จะพูดให้ท่านฟังอยู่ว่าทำไมเขาถึงตั้ง ตรงนี้ขึ้นมาทั้งองค์กร ว่าต้องดู ตัวตัด ซึ่งโรงงานผู้ผลิต ยืนยันว่าตัวตัดดูไม่ได้ แต่ผมรู้แล้วว่าทำไมต้องดูตัวตัด ตัวตัดไว้หลอกลวง แฟนๆพระเครื่องที่ขึ้นไป คุณเอาไปขายเขา สมมติว่าคุณมีเหรียญแล้วคุณเอาไปขายเขา เขาดูเสร็จอ้าวปรากฏว่าพระคุณเป็นพระแท้ คุณจะขายเท่าไหร่สมมติว่าคุณจะขายแสนหนึ่ง สมมตินะครับถ้าคุณจะขายแสนหนึ่งเขาจะบอกว่า ของคุณเนี่ยขอบตัวตัดไม่ใช่ตัวตัดนิยม นะครับไม่ใช่ตัวตัดนิยม เพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของพระใจก็หายไปครึ่งหนึ่งไอ้ที่จะขายแสนหนึ่งก็เหลือห้าหมื่น พอเขาสวดอีกสักหน่อยหนึ่งบอกของคุณนี่เป็นตัวที่เขาไม่นิยมเลย นะตัวบ๊วยสด แต่ผมก็ซื้อแต่ซื้อในราคาถูกจากแสนหนึ่งอาจจะซื้อเหลือสองหมื่น นี่คือความเลวร้ายของคำว่าตัวตัด ขณะเดียวกัน เขาจะซื้อคุณคุณถ้าสมมติว่าคุณจะไปซื้อเขา ตรงข้ามกลับมาแต่กี้คุณไปขายเขาตอนนี้คุณจะไปซื้อเขา เขาจะบอกเลยตัวที่เขาหยิบอยู่ที่มือ ว่าขอทั่วไปนี้ถ้าไม่ใช่ตัดนิยม ก็จะราคาเท่านี้ตัวที่องค์ที่คุณดูอยู่นั่นน่ะเป็นตัวตัดนิยมละตัดนิยมที่เขานิยมมากที่สุด จากห้าหมื่นก็ขึ้นไปเป็นแสนหนึ่ง เพราะนิยมคุณก็ต้องยอมรับได้นี่คือวิธีหากินของพวกมันเพราะฉะนั้นที่ตัวบอใบไม้ก็ยอมรับอยู่ว่า เจ็ดแปดปีก่อนเขาเคยเห็น จากอาเฮียคนหนึ่งที่ถือผ้ามาขายนั่นแหละคือผมเขาก็ คือผมที่ถือไปถ้าผมไม่ถือไปพวกมันยังบอกว่า ทองไม่มีพอหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นผมด่าเสร็จ มันก็เลยสวดว่าพระทองคำไม่มีการสร้าง เพื่อบล็อกผม เมื่อรู้ว่าผมมีพระทองคำเยอะก็บล็อกผม นะทั้งสมาคมทั้งหมดทั้งกรรมสมาคมกรรมลอนี่ ก็บอกผมว่าคงกระจายไปทั่วว่า พระทองคำไม่มีการสร้าง แล้วทุกวันนี้พวกคุณตามผมเล่นทองคำนี้หมาหรือเปล่า พระทองคำมีการสร้างมาตลอดเวลาเป็นพันปีก็มีการสร้างไม่ใช่ไม่มีนี่คือหลวงหน่วย ซึ่งเป็นลูกศิษย์อาจารย์เทมตั้งแต่ เป็นสามเณรจนอาจารย์ทิม เสียที่โรงพยาบาลกลาง เขาอยู่ตลอดเวลา นะครับรวมกับพี่ชายของอาจารย์ทิมอยู่ในห้อง คืนที่เสีย ก็มีการสั่งเสียมอบ สมบัติที่ของอาจารย์ทิม ยกให้ หลวงหน่วยนะครับหลวงหน่วยเล่าให้ผมฟังว่า ทองคำ ที่น้อยคนรู้ว่าไม่มีการสร้าง เพราะว่า ทองคำนี้ คือคนอยากได้ พระทองคำต้องเอาทองมา เพราะที่วัดยากจนขนาดนี้จะไปซื้อทองที่ไหนมาทำให้ใคร เช่ามันมันมันเป็นไปไม่ได้ฮะเราดูสามารถ เราดูจากอย่างเนี้ยฮะ วัดสมัยนั้นมีประตูสองบานเพียงสองบานเท่านี้ ยากจนจะไปอะไรจะไปเอาที่ไหนเอาเงินที่ไหน มาสร้างเอาซื้อทองคำมาสร้าง เพราะฉะนั้นคุณอยากได้ทองคำ พระทองคำ คุณต้องเอาทองมาให้เขา แล้ว แต่ละคนที่เขียนเอาทองมาก็ต้องส่งไปที่โรงงานจะหลอมจะอะไรก็โรงงานแล้วแต่ว่าเขาไปทำ นะครับเพราะฉะนั้น พอได้มาได้พระมาก็ยังไม่ถึงเวลาปลุกเสก ก็จะพระก็ต่างคนต่างไปเก็บ นะครับพอถึงวันพิธีปลุกเสก ต่างคนต่างก็เอามา ต่างกะที่เอามานี้ ทองคำนี้ห่อผ้า ห่อกระดาษใส่กล่องใส่ถุงใส่อะไรมาทุกอย่างแล้วแต่คนที่จะปกปิดพระของตัวเอง แล้วก็ เสร็จแล้วไปไว้อยู่บนโต๊ะพิธี พอทำพิธีเสร็จก็ต่างคนต่างมารับของของเขาคืนไป เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครได้เห็นว่าพระทองคำ จริงๆอยู่ในพิธีปลุกเสกละเอามาหมดออกมานะครับแต่เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างเอามาก็มีรู้กันอยู่ในกลุ่ม สร้าง กับกับพวกกรรมการวัดหรืออะไรที่รู้กัน แล้วคนนอกทั่วไปจะไม่มีใครรู้ ไม่มีทองนี้ถึงปีสุดท้ายก็คือปีที่ เหรียญเลื่อนนะครับอาจารย์ทีมนะครับไม่สบาย นะครับแล้วก็ มารักษาที่กรุงเทพ ปรากฏว่าไปอยู่ที่ศิริราชก็ถึงรู้ว่าท่านเป็นมะเร็งในหลอดอาหาร ก็มารักษาอยู่ช่วงหนึ่งที่ศิริราชปรากฏว่าไม่หายท่านก็มีชันแล้วก็ย้าย เหมือนกับติดต่อกับรองผู้อำนวยการของโรงพยาบาลกลางได้ก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลกลาง ก็รักษาต่อแต่กลางคืนกลางวันนี้ไปอยู่โรงพยาบาลกลางคืนท่านมาจำวัดนะครับจำวัดที่วัดเอี่ยมวรนุช นะครับนี่คือ ถ่ายที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับนะครับบางคนเขาก็ ไม่รู้เรื่องครับว่าผมไปเอาจะเอาพระทองคำที่ไหนมากมายมา จริงๆแล้วหลวงเลยเขารู้จักทุกคนนะครับ ที่ที่ไปเช่าพระแล้วก็ผมเก็บพระเหรียญเลื่อนผมมีมากกว่า ที่คุณคิดเพราะว่า หลวงหน่วยเป็นคนออกหน้าหาซื้อให้ผมจะไม่มีได้ยังไงนะครับทีนี้เราจะพูดถึงเหรียญเลื่อนผมก็จะเอาหลักฐานให้คุณดู นะครับ ใบนี้มีคนเอาออกมาออกในโซเชียล เพื่อต้องการยืนยันว่า ไม่ผ่าปากมีการสร้าง นะครับไม่ใช่ไม่มีในนี้ บอกไม่มีเส้นผ่าปาก ซึ่งอยู่ข้างล่างสุดที่เขาวงไว้สีสีสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกว่าไม่ไม่ได้สร้างนี้ เลิกคุยซะเถอะคุณอายเขาแล้วไม่ต้องนั่นผมมี นะ ผมผมจะหยิบให้คุณดูว่าของผมมีสองเหรียญ เหรียญหนึ่ง คือไม่ผ่าปากนะครับไม่ผ่าปากแต่ว่าของผมนี่เป็นลงชาลงยาพิมพ์ธงชาติไทยนะครับ นี่คือปี องค์ที่ หลังจากผ่าปากลงมาแล้วก็จะเป็นไม่ผ่าปากนะครับ นะครับของผมเป็นพิมพ์ลงพิมพ์ธงชาติไทยลงยานะครับ แล้วเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้มีความรู้ขึ้นมาอีกเยอะ นะครับนี่คือพิมพ์ไม่ผ่าปากนะครับ ต่อมา หลังจากองค์นี้แล้วมันก็จะมี เหรียญเลื่อนหน้าเลื่อนนะครับหลังสถูปนี่คือปีสุดท้าย ที่สร้าง เหรียญ รุ่นสุดท้ายเลย นะครับ หน้าเลื่อน หลังสถูป ของผมที่โชว์นี้เป็นทองคำทั้งนั้นนะครับ มีเฉพาะเก้าเจ็ดที่เป็นเนื้อว่านนี้ แต่ที่ผมจะนี้จะตัดพวกข้อสงสัยนี้ผมเลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ให้ฟังก่อนนะครับ ไอ้ที่เขาบอกว่าสร้างยี่สิบมันตอแหลเอาหลักฐานมาสร้างยี่สิบมาให้ผมดูหน่อยดิ ไม่มีการบันทึก เพราะว่าคนอยากได้เยอะก็มีนะครับเฉพาะที่ผมก็เกินแล้วยี่สิบ อ่าผมมีมากกว่านี้ คือคุณเอาอะไรมาพูดยี่สิบ ตอแหลทั้งสิ้นของแต่ละคนการสร้างแต่ละคนที่สร้างมีรุ่นอะไรบ้างผมเอามาโชว์ท่านหมด แล้วคุณคิดว่าผมรู้ไหม กับเรื่องพวกนี้ นะครับผมทุกวันนี้ผมไม่เคยให้คะแนนกับ องค์กรกำมะลอนี้กับสมาคมอุปโลกนี้ แล้วคุณหนุ่มเอา เขามาให้เอาพวกพวกนี้คือแค่เห็นกลุ่มผมผมก็รู้แล้วเพราะที่มานี้มันก็คือกลุ่มเดียวกันทั้งนั้น นะกลุ่มเดียวกันอยู่ในที่เดียวกัน แล้วมันจะกล้าไปบอกว่าไม่ใช่เหรอ คุณต้องหาคนนอกซึ่งเป็นคนกลางแล้วไปตัดสิน แล้วก็วิทยาศาสตร์ก็มี สามารถที่จะตรวจได้โดยทันทีไม่เกินสิบนาทีเท่านั้นเอง จะมาแต่ก็ไม่ใช้วิทยาศาสตร์ในการถามใช้ปากเปล่าเถียงกันเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่จบ มันบอกว่าไม่มีการสร้างแต่ผมก็เอามาให้คุณดูว่าผมนอกจากมีใบหลักฐานว่ามีการสร้างแล้วผมยังมีพระ ทั้งสองรุ่นที่คือเหรียญเลื่อน ไม่ผ่าปากแล้วก็รุ่นหลังลงมารุ่นสุดท้ายก็คือ หน้าเลื่อน หลังสถูปผมก็ยังมี นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนไม่มี เราเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับแต่เริ่มตั้งแต่ปีเก้าเจ็ดนะครับ นะครับนี่คือ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อว่านนะครับต่อมาคือพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อว่าน นะครับ มามาถึงองค์นี้นี่หายากเลยเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดเป็น หัวขีดนะครับ แล้ว มาถึงนี้ก็จะเป็น กังไม่ขีดนะครับกังไม่ขีดเนื้อว่าน พิมพ์เล็ก ส่วนอีกองค์หนึ่งก็คือเนื้อเนื้อสบู่เลือด กังไม่ขีดสักพิมพ์พิมพ์เล็กสบู่เลือด นะครับซึ่งล้วนแล้วแต่หายากทั้งนั้น ซึ่งมาถึงนี้คือพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อว่าน ต่อมาอีกองค์หนึ่งคือพิมพ์ใหญ่สบู่เลือดนะครับปีศูนย์ห้านะครับ แล้วหลังจากปีเก้าเจ็ดไปแล้วเราก็จะมาพูดถึงปีศูนย์ห้า องค์นี้คือแพลตินัม ของเสียงโตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทองคำ ลงยาเสียงโตนะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือเนื้อหน้าเสียงโตจากนี้ทองคำนี่เนื้อหน้านะครับ แล้วก็ มาเป็นเนื้อเงิน นะครับ เสียงโตปีสองพันห้าร้อย ส่วนตรงนี้จะตัดเข้ามาปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับ อันนี้ คือ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ผ่าปากนะครับ องค์นี้ที่ผมชี้คือแพลตินัม นะครับองค์ต่อมาคือทองคำ นะครับองค์ต่อมาคือเนื้อหน้า องค์ต่อมาคือเนื้อเงิน นะครับองค์ต่อมาคือไม่ผ่าปากที่เป็นปัญหาอยู่คืออยู่ ผมมีนะครับแต่ผมเป็นลงยานะครับลงยาจะแพงกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ เป็นเนื้อหน้า หลัง หลวงปู่ หลังอาจารย์เทม แล้วมานี่คือรุ่นสุดท้ายคือเนื้อหน้าไอ้เนื้อเนื้อทองคำเนื้อผ่าปากแต่หลังสถูปนะครับ หลังสถูป คือรุ่นที่บริสุทธิ์นะครับลงมา เหรียญเลื่อนก็ยังมี อันนี้นะครับก็ยังมี กระไหลทองกรรมการนะครับเหรียญเลื่อนกระไหลทองผ่าปากกระไหลทองนะครับ เป็น พกพกกระไหลทองนี่คือกรรมการนะครับส่วนองค์นี้คือ หลังสุดก็คือปีสามหกเมื่อปีปีสามหก โดยประธานศาลฎีกา ท่านสวัสดิ์โชติพานิชสร้างมาแล้วไว้ทิ้งทวนตั้งแต่ปีสามหกเราเก็บมา เวลานี้ ผมในเมื่อท่านสิ้นไปเมื่อเดือนกว่านี้ผมเลยเอามาเปิดเผยนี่ทั้งหมดเลยเพราะ ท่านจะได้ท่านให้ท่าน รู้ว่าชุดสุดท้ายนี้อยู่ที่ผมนี้ค่อนข้างเยอะผมจะเผยแพร่ท่านต่อไป ส่วนตรงนี้คือรุ่นสองปีสองปีศูนย์สองนะครับ อ่าไข่ปลาเล็ก นะครับแล้วองค์ต่อมาคือไข่ปลาใหญ่นะครับสององค์นี้ต่างกันแค่ไข่ปลาใหญ่ใหญ่หรือเล็กเท่านั้นนะครับปีสองพันห้าร้อยสองนะครับส่วนตรงนี้ จะเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่รุ่นสาม รุ่นสามนี้แบ่งออกมา เกือบสิบรุ่น ผมก็เอามาสามรุ่นมาตั้งไว้ตรงนี้ให้ท่านชมนะครับ คือรุ่นสามนี้เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็หยิบรุ่นสาม มาให้ท่านชมอยู่แค่สามองค์นะครับส่วนขึ้นนี้ขึ้นมาก็จะเป็นเตารีดใหญ่เล็กนะครับ แล้วก็เตารีดใหญ่ ใหญ่นะครับทองคำแล้วก็หน้า แล้วก็ออกมาเป็นมีตัวฉอชิง นะครับแล้วก็เป็น เข่าตุ่มกรรมการสามรุ่นนะครับ แล้วก็ปีศูนย์ห้าก็คือเบตงหนึ่งนะครับท่านสวัสดิ์โชติพนิชท่านเป็นคนสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้า นะครับ แล้วก็ต่อมา อ่า ก็จะเป็นปีศูนย์แปดปีศูนย์แปดท่านสวัสดิ์โชติพานิชก็ยังเป็นสร้างบัวรอบนะครับแต่เราข้ามไปก็คือตะกี้นี้ เรามีการพูดถึง กิ่งเฉลิมพลนะครับนี่คือกิ่งเฉลิมพลของพระองค์เจ้านะครับแล้วต่อมาปีศูนย์หก ก็จะสร้างเม็ดแตง เม็ดแตงนี้คือปีศูนย์หกสำหรับองค์นี้นะครับที่ผมชี้อยู่นี่คือศูนย์หก นะครับต่อมาก็มีทำศูนย์แปดต่างกันศูนย์หก ศูนย์แปดต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ ศูนย์หกนี่เป็นห่วงเชื่อมศูนย์แปดนี่คือห่วงในตัวแต่ราคาต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับแล้วส่วนเลยมานี้ก็จะเป็น อ่านี่คือผู้ซ้อนผู้ซ้อนเล็กนะครับ ผู้ซ้อนเล็ก ปีศูนย์เก้าแล้วก็นี่คือผู้ซ้อนใหญ่ปีศูนย์เก้า ต่างกันอยู่ศูนย์เก้ากับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งผมไม่เก็บนะครับเพราะว่า ศูนย์เก้าผมมีมากมายผมไม่จำเป็นต้องไปเก็บหนึ่งหนึ่งเพราะว่าหนึ่งหนึ่ง ข้างหลังจะแตกต่างอยู่ที่ในสถูปนะครับไม่มีคน อยู่ในสถูปนะครับ นี่ฮะคุณส่งส่งเข้าไปให้ดูนะครับ ในในสถูปนั้นไม่มีคนนะครับแต่ศูนย์เก้ามีคนนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่เล่น ปีหนึ่งหนึ่ง ผมมีศูนย์เก้าแล้วผมจะไม่เอาหนึ่งหนึ่งแล้วก็หลังจากปีนั้นถึงปีหนึ่งสองท่านก็มรณภาพใช่ไหมเพราะนั้นพระที่ผมเก็บทั้งหมดที่ไม่ใช่ท่าน สร้างหรือปลุกเสกเนี่ยผมจะไม่เก็บนะครับขอพูดถึงเรื่องของตลับนะครับตลับนี้คือตลับใต้ ที่วันก่อนนะครับผมแก้ไขชื่อไปแล้วจริงๆแล้วก็คือของโกมินนะครับ โกมินเป็นเจ้าของร้านทองใหญ่สุดในหาดใหญ่นะครับคุณพ่อเขาก็เป็นกรรมการวัดนะครับตัว โกมินเองก็ใช่ นะครับตลับพวกนี้คือมาจากร้านเขาพิเศษตรงที่แต่ละใบนี้เกือบสองบาทเฉพาะตลับนะครับเกือบสองบาท เหตุผลทำไมเขา ตลับแบบนี้ผมถึงชอบเพราะตลับแบบนี้เขาใช้แผ่นทองอย่างปัจจุบันคือปั๊มหุ่นรูปขึ้นมา เพราะฉะนั้นทองมันจะบาง แต่แล้วก็ไม่สวยแต่ของโกมินนี้ร้านโกมินหาดใหญ่นี้คือใช้ แผ่นทอง แล้วเข้าเชื่อมด้วยกันแล้วค่อยมาตะไบแต่งเพราะฉะนั้นน้ำหนักแต่ละใบนี้คือสองสองบาท มันจะหนักกว่าเขาแล้วจะสวยนะครับทำแล้วสายใต้ นะครับคนที่ได้พระจากสายใต้ได้พระปุ๊บก็คือไปร้านเขาทำพระ ทำตลับพระเพราะฉะนั้น อย่าง คุณคุณหนุ่มสามารถ หาโกมินได้โกมินก็คิดว่าผมเขาเขาต้องให้ข้อมูลคุณได้ เพราะเขาคุกคีอยู่ในวงการนี้ตลอดเวลานะครับตั้งแต่คุณรุ่นคุณพ่อเขาจน รุ่นโกมิน เพราะฉะนั้น ความจริงนี้หาได้จากหลายๆที่ผมแนะนำคุณไปก็คือให้คุณรู้ว่ามีกี่คนที่หาได้บ้าง นะ บางส่วนผมก็ไม่รู้ก็มีนะครับแต่ที่ผมเท่าที่รู้กับที่พอจะเสามาได้ผมก็ เสาให้คุณฟังอย่างเนี้ยผมถึงพูดไงไอ้ที่บอกว่ามีแค่ยี่สิบเหรียญมันบอกน้อยเพื่อที่มันจะได้ขายราคาแพงนะครับมันคือกุศโลบายของพวกกำมะลอพวกร้านเซียนพระน่ะกุศโลบายเขาบอกมีน้อยก็เพื่อที่จะได้ขายราคาแพง